มาดามแป้งขอบคุณทุกเสียงสนับสนุนนั่งนายกสมาคมฟุตบอลหญิงคนแรก เปิดใจการทำงานไม่มีขั้ว มีแต่คนรักฟุตบอล หวังกู้วิกฤตศรัทธา วิกฤตการเงิน ผ่านจุดขัดแย้งและจุดที่ครอบงำ จากนี้ไม่รู้ว่าจะเจอวิกฤตขนาดไหน เจอนรกไทยลีก งานนี้ก็อีกนรกหนึ่งต้องฝ่าฟันไปให้ได้ ประธานกรรมาธิการนิรโทษกรรมเตรียมเชิญนายคณิต ณ นครและนายโคทมอาริยาให้ความเห็นการปรองดอง ยังไม่ฟันธงผลการศึกษาต้องออกกฎหมายนิรโทษหรือไม่ ยอมรับงานหนักต้องคิดการนิรโทษจะครอบคลุมให้ใคร ทำอะไร และช่วงเวลาใด นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐมองความเห็นปปช.ดิจิทัลวอลเล็ตเปิดช่องให้ร้องเรียน เคยเตือนนายกให้ทบทวน ตอนนี้แผลยังไม่เกิดก็ยังไม่ต้องทายา กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนอากาศแปรปรวนหนักช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ มีฝนฟ้าคะนอง ลมแรง หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศา และมีลมแรง ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่านายกรัฐมนตรีอิสราเอลไม่ยอมรับการที่กลุ่มฮามาสยื่นข้อเสนอหยุดยิงแบบเป็นขั้นตอนรวม หนึ่งร้อยสามสิบห้า วัน โดยสั่งให้ทหารเตรียมปฏิบัติการในพื้นที่ตอนใต้ของฉนวนกาซาต่อไป